拿寄放
拿寄放，
对呀。
有磁扣吗？
有。
帮我感应一下。
เราก็ต้องเอาอันนี้แท็บที่ตรงนี้ก่อนนะคะ เราจะได้รู้ว่าเราอยู่ห้องไหน
这个八一嘛，对不对？
อ่า对啊，谢谢。
对，谢谢。
ที่ไต้หวันนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาคลอดลูกได้แล้วก็ลูกอายุหนึ่งเดือนน่ะ เขาก็จะเอาของให้ญาติญาติ โอ้ย น่ารักอ่ะ โอ้เค้ก น่ารักมาก โอ้ยน้องน่ารักจังเลยอะดูสิ นี่นะคะ โอ้แล้วเขาก็ให้แบบนี้ด้วย เขาก็จะเอาเค้กให้เอาไปให้ที่บ้านญาติญาติอะไรนี่แหละ รักก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน อุ้ยมีการ์ดด้วย อ่านไม่ออกค่ะ อะไรก็ไม่รู้ อ๋อไม่ใช่การ์ด อ๋อ นำบัตรร้านเค้ก น่ารักมากๆเลย แล้วก็จะมีชื่อเบบีด้วย เบบีชื่ออันนี้ แล้วก็ป๊าป๊ามาม่าชื่ออันนี้ วันที่เขาเกิดวันที่สิบห้าเดือนสิบ ซึ่งอายุครบหนึ่งเดือนแล้วเนาะ เดือนกว่าหน่อยๆ แล้วก็มีเค้ก ขอบคุณนะคะ